นอนว่ะ เอ้า
ไปหาหมอ
ตามหมอมาอีก พยายามจะไปสมทบเพื่อนไงแต่มันอยู่หลังมอนไงนึกออกไหม วิ่งวิ่งอย่างเดียวเพื่อนยิงไปวิ่งอย่างเดียว ขี้เกียจยิงสู้ บอกนะว่าฮิวไม่ได้ทุกคนเพราะทุกคนแม่งยืนซ้อนกันหมดเลย เนี่ยบอสลองหาจังหวะสักข้อหนึ่งอะคิดว่ายิงแล้วมันหายอะ อาจจะได้ลาดบอส แบบ อีกนิดนึง อีกนิดนึง อีกสักหน่อยนึงเนี่ยยิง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  ได้ปะ
เหมือนมันเดินพอดีอ่ะแล้วเราก็น่าจะยิงไม่โดนด้วย
ฮะ
มันเดินพอดีอ่ะ
เพราะที่เราคิดน่าจะประมาณนั้นนะมั้งมันถึงจะน่าจะหมดหลอดพอดี เพราะเราก็ไม่ได้เล่นนานแล้วเพราะเราเล่น Sharpshooter ทีไรปุ๊บเราไวรัสบอสอย่างเดียว
ไหนดูสิ <laughs> อีวิ
<laughs> ไอ้วิเอาชนะ sniper ได้ไงวะ
คือเมื่อกี้ภาพเมื่อกี้คือ
เอาเพื่อน
มันชัดมากเลยว่ายิงไม่โดน เพราะว่ามันเดิน
เพื่อนไม่
วีมันรัด
พอดีไงมันวิ่งพอดีอ่ะ
พอใจ
มันสปรินต์พอดีไง
วีมันลา sniper มาได้ไงวะ